สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องราว เฮ้ยฝนตกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย
อินอินแม่เราโทรตามให้ไปช่วยเก็บหมึกที่ตากไว้เพราะฝนมันจะตกแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เป็นอะไรเลยเพราะเรามีเจ้าตัวนี้
ราวแขวนหมึกแดดเดียวอัจฉริยะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะคะ คือว่าเนื่องจากชุมชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยส่วนมากจะทำอาชีพเกี่ยวกับประมง เนื่องจากมีพื้นที่ใกล้กับทะเล เช่น การทำหมึกแดดเดียว ที่จะมีการนำเอาหมึกมาแขวนตากแห้งในตอนเช้า แล้วก็จะเก็บเข้าร่มในตอนเย็นที่แสงแดดหมดหรือฝนตกทำให้ในบางครั้งนะคะ อาจจะเก็บไม่ทัน ส่งผลให้หมึกไม่แห้งและรสชาติหายไปค่ะ ทางผู้จัดทำจึงได้มีการประดิษฐ์ราวแขวนหมึกแดดเดียวอัจฉริยะ โดยใช้บอร์ดคิดไบต์เซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำฝน เซ็นเซอร์วัดค่าแสง และเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวาง โดยเมื่อถ้าฝนตกหรือว่าแสงมีค่าน้อยลงนะคะ เซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำฝนและเซ็นเซอร์วัดค่าแสงก็จะทำงานทำให้ราวแขวนหมึกเลื่อนเข้ามายังที่ร่ม และราวแขวนหมึกก็จะเลื่อนออกเมื่อแสงมีค่าเพิ่มขึ้นหรือฝนหยุดตกค่ะ และเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางก็จะคอยตรวจจับไม่ให้มีสิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาในบริเวณที่ตากหมึก โดยเมื่อตรวจจับได้ก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านทางไลน์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ชาวประมงรับรู้ว่ามีสิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาในบริเวณที่ตากหมึกค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ หนึ่ง. เพื่อประดิษฐ์ราวแขวนหมึกแดดเดียวอัจฉริยะทำให้สามารถเก็บหมึกได้ทันขณะที่ฝนเริ่มตก ซึ่งจะส่งผลให้หมึกไม่เปียกและรสชาติไม่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ สอง. เพื่อออกแบบช่วยให้ประหยัดเวลาในการเก็บหมึกแดดเดียว และสะดวกรวดเร็ว จากเดิมที่จะต้องเก็บหมึกทีละตัวจากราวแขวนหมึก สาม. ป้องกันสิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาในบริเวณที่ตากหมึก โดยการแจ้งเตือนผ่านทางไลน์และ สี่. เพื่อนำเอาความรู้จากการเขียนโปรแกรมคิดไบต์มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับในโครงงานนี้นะคะ หนึ่ง. ช่วยเก็บหมึกแดดเดียวได้ทันในวันที่มีฝนตก ซึ่งจะช่วยให้หมึกไม่เปียกและรสชาติไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ สอง. ช่วยเก็บหมึกแดดเดียวตอนกลางคืนที่แสงแดดหมดทำให้ไม่ต้องออกไปเก็บในตอนกลางคืนเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ สาม. ได้รับความสะดวกรวดเร็ว และประหยัดเวลาในการเก็บหมึกแดดเดียว และ สี่. ช่วยให้ชาวประมงสามารถรับรู้ได้เมื่อมีสิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาในบริเวณที่ตากหมึกเพื่อป้องกันการถูกขโมยค่ะ
วิธีการดำเนินการ คณะผู้จัดทำมีวิธีการดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ภายในโครงงานมีดังนี้ ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง. คิดหัวข้อเรื่องที่สนใจ เพื่อนำเสนอครูที่ปรึกษาโครงงาน สอง. ศึกษาและคิดค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโครงงานที่สนใจ สาม. นำเสนอกรอบแนวคิดและแผนการดำเนินงานให้ครูที่ปรึกษาโครงงาน สี่. จัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์ราวแขวนหมึกแดดเดียวอัจฉริยะโดยคิดไบต์ติดตั้งโปรแกรมคิดไบต์โดยดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ เขียนโปรแกรมคิดไบต์ให้รับค่า ปริมาณน้ำฝน รับค่าแสง โดยกระบวนการทำงานมีดังนี้ ถ้าฝนตกหรือแสงมีค่าน้อยกว่า สามสิบ ตัว Raindrop Sensor และเซ็นเซอร์วัดค่าแสง จะส่งข้อมูลไปยังบอร์ด KidBright ให้ประมวลผล หลังจากประมวลผลเรียบร้อย บอร์ด KidBright จะส่งต่อข้อมูลไปยังมอเตอร์ เพื่อสั่งให้มอเตอร์หมุน จากนั้นราวแขวนหมึกแดดเดียว จะเลื่อนเข้ามายังที่ร่ม แล้วพัดลม ยู เอส บี ก็จะเปิด ถ้ามีสิ่งไม่พึงประสงค์ เช่น สุนัข แมว เป็นต้น มาผ่านบริเวณราวแขวนหมึกแดดเดียว ไอ อาร์ Sensor หรือเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวาง จะส่งข้อมูลไปยังบอร์ด KidBright ให้ประมวลผล หลังจากประมวลผลเรียบร้อย ก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปยังไลน์ในโทรศัพท์มือถือค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า ออกแบบอินโฟกราฟิกโครงงานของตัวเอง ขั้นตอนที่ หก นำเสนอผลการจัดทำโครงงานของตัวเองค่ะ
การจัดทำโครงงานเรื่องราวแขวนหมึกแดดเดียวอัจฉริยะ มีผลการดำเนินงานดังนี้ เป็นการนำความรู้จากการเขียนโปรแกรม KidBright มาใช้กับการพัฒนาการตากหมึกแดดเดียว ในวันที่มีฝนตก โดยเราไม่ได้รู้ล่วงหน้า หรือในช่วงตอนกลางคืน เพื่อเสริมสร้างผลประกอบการให้มีคุณภาพ ไม่เปียกน้ำฝน และรสชาติไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม โดยราวแขวนหมึกแดดเดียวอัจฉริยะ จะทำการเลื่อนหมึกเข้ามาเก็บอย่างที่ร่ม และเปิดพัดลม ยู เอส บี เพื่อช่วยเป่าหมึก เมื่อข้างนอกมีฝนตก หรือในเวลากลางคืน ที่แสงแดดหมด และจะทำการแจ้งเตือนผ่านทางไลน์เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบริเวณที่ตากหมึก เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ชาวประมงรับรู้ว่ามีสิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาในบริเวณที่ตากหมึก การดำเนินงานโครงงานนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้กำหนดเอาไว้ คือสามารถเก็บหมึกได้ทันขณะที่ฝนเริ่มตก ช่วยประหยัดเวลา สร้างความสะดวกรวดเร็วในการเก็บหมึก และป้องกันหมึกจากสิ่งไม่พึงประสงค์ รวมถึงการนำเอาความรู้จากการเขียนโปรแกรม KidBright มาใช้ในชีวิตประจำวัน